ครับสวัสดีครับเพื่อนช่างผม Prateep บางพลัดนะ มาดูการซ่อมจอโค้งนะฮะของซัมซุงนะฮะ นี่จอโค้งนะครับ นี่ด้านบนจะเห็นโค้งเลยนะ รุ่นนะฮะ UA 55 KU 6300นะ เดี๋ยวการเสียนะฮะเปิดเครื่องดูนะฮะ เปิดตอนแรกก็ภาพปกตินะเปิดไปประมาณ5หรือ10นาทีนะภาพจะ เต้นนะภาพดิ้นภาพเต้น เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะนี่เปิดตอนแรกปกตินะฮะ ภาพชัดมากนะฮะรุ่นนี้ อาการนี้สามารถซ่อมจอได้นะ เปิดตอนแรกปกติสักพักหนึ่งนะภาพจะดิ้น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  ท่านไหนนะที่อยากจะก้าวมาเป็นช่างนะ ขอให้มีพื้นฐานนะต้องมีพื้นฐานก่อนนะฮะเพราะว่าที่นี่สอนแบบเจาะนะเจาะซ่อมนะ เจาะซ่อมทุกแผงนะ แล้วก็จอด้วยนะ ซ่อมจอนะเป็นการ ซ่อมจอไม่ได้เปลี่ยนจอนะราคา ถูกมากนะ1/4นะฮะของราคาเปลี่ยนจอเลยนะราคาซ่อมจอจะถูกนะฮะและภาพออกมาปกติเลยนะฮะ ไม่ต้องไปดัดแปลงนะฮะ การเปลี่ยนจอบางครั้งต้อง ดัดแปลงนิดหน่อยเพราะว่าบางครั้งจอไม่ตรงรุ่นนะฮะ แต่การซ่อมจอนะ จอก็เดิมๆนะไม่มีการดัดแปลงราคาก็ถูกมากนะ ถ้าใดสนใจนะติดต่อไลน์ได้นะ สนใจ ที่จะมาเรียนซ่อมนะซ่อม LCD LED พัดมานะ เรียน8ครั้งเฉพาะวันอาทิตย์นะ ช่วงบ่ายๆท่านสามารถนำเครื่องมาปฏิบัติได้นะมาซ่อมกลับไปก็ได้ตังค์นะ เรียน9โมงถึง5โมงเย็นนะดูอาการเสียนะฮะเนี่ยเปิดไป เพราะเครื่องมันร้อนนะฮะปกตินี่เปิดประมาณ10นาทีเมื่อกี้เปิดไปประมาณ2นาทีนะเริ่มเต้นละฮะ นี่ละอาการแบบนี้นะสามารถซ่อมได้นะซ่อมจอ นะจอโค้งของ LED Samsung นะ รุ่น UA 55 KU 6300นะอาการนี้สามารถซ่อมได้นะ เห็นไหมฮะภาพจะ ดิ้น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 เต้นเต้น สนใจจองเรียนได้นะเบอร์ไลน์นะฮะ0613249222นะ0613249222ช่วงนี้โควิดก็ทางร้านก็เปิดตลอดนะฮะเปิดทุกวันนะฮะ ท่านไหนมีเครื่องเสียอยากจะนำมาซ่อมติดต่อไลน์ก่อนนะฮะเพราะว่าจะส่ง location ให้นะจะได้เดินทางมาสะดวก ก็คือมาถึงก็ทำให้เลยนะเครื่องนี้ผมก็ทำไม่เกิน2ชั่วโมงนะฮะ ท่านไหนที่ไกลๆอ่ะติดต่อไลน์ก่อนว่าจะเข้ามาช่วงเวลาไหนวันไหนนะผมจะได้ล็อกวันเวลาให้นะแล้วก็มาถึงไม่ต้องรอก็ มาถึงก็ทำให้เลยนะ หลายๆอาการนะเป็นการเจาะซ่อมนะ ซ่อมจอแต่ละเครื่องไม่เกิน2ชั่วโมงนะ โอเคนะครับเครื่องนี้เดี๋ยวซ่อมจอ เดี๋ยวว่ากันอีก ช็อตหนึ่งโอเคนะครับ
ตาลใส่ในตะแกรงแหละครับ
ครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะฮะอันนี้คือด้านหลังของ
แล้วก็ใช้วิธีการโล้เหมือนโล้ชิงช้าครับนี่แบบนี้
นะ รุ่น
พอไปถึงฝั่งคู่รักก็คอยจับเอาไว้นำของออกแล้วก็โล้กลับคืนให้เขาครับ
LED Samsung จอโค้งนะ UA 55KU6300
แม่สร้างสรรค์จริงๆ
หลังจากซ่อมจอแล้วนะฮะซ่อมจอนะฮะจอเสียนะฮะซ่อมจอแล้ว มาดูภาพนะ
ก็บอกเลยว่าถ้าโล้หนักหน่อยเนี่ยไข่เราเนี่ยก็อาจจะสั่นๆเดี๋ยวตกลงมาแตก
ครับเครื่องนี้เปิดมาประมาณ15นาทีแล้วนะ
ไม่แน่ใจคนไปแจกก็อาจจะต้องโลก็ได้นะ
ดูเฉดสีนะปกตินะฮะสีเหมือนเดิมนะฮะ
วัฒนา
การซ่อมจองานออกมา 100% เลยนะฮะ
ทำหน้ากากอนามัยนะจ๊ะแต่ว่าผ้าที่นำมาใช้
ดูสีนะฮะ ไม่มีเส้นแล้วก็สีปกติ
ขนลุกขนพอง ไปดูผ้าอะไรเผื่อทำมาเผื่อแจกเทวดาด้วยอ่ะ
รุ่นนี้ 4K เลยนะฮะ
ผ้าอะไรไปชมสิคะ
งานออกมา 100% นะฮะ สามารถซ่อมได้นะ
ที่ชุมชนบ้านพรมร่วมใจ
เครื่องนี้เปิดไป5นาทีภาพเต้น
ใช้เองในชุมชนผ้าสีเหลืองของในประสงค์ในชุมชนค่ะ
นะแต่อันนี้ลองมาประมาณ เกือบ 20นาทีแล้วนะ
ส่วนผ้าขาวม้านะคะ
ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ
ชาวบ้านในชุมชนฟรีไปเลยทีนี้นะพี่กู้ภัยสนใจค่ะว่าแต่
ดูภาพปกติ ท่านไหนมีเครื่องนะ จอโค้ง ภาพดิ้นภาพเต้นสามารถซ่อมจอได้นะไม่ต้องเปลี่ยนจอนะราคาถูกมากนะ
เดินไปหลังรถค่ะหยิบผ้าที่ติดรถมาหยอดมาให้
ติดต่อไลน์นะได้เลยนะ ไลน์คือ 0613249222 นะติดต่อไลน์มาก่อนนะครับ
ผ้าดิบจริงๆนะคะยังไม่ได้ใช้ห่ออะไรใช้ได้อย่างสบายใจค่ะ
มีอีกไหมคะผ้าดิบห่อศพค่ะ
ไม่กลัวกันเลยครับ
เปลี่ยนช่องนะฮะ ช่อง3ก็ได้
โอเคเพื่อนนายไปได้ บอกว่าไปได้แล้วไง ภารกิจใหม่ที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ต้องมีการจัดการเชิงระบบ มีการจัดสถานที่ มีการเตรียมบุคลากร เรียกว่าเป็นการปรับทั้งระบบเลยก็ว่าได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำให้มีมาตรฐานเดียวกัน ทุกคนรับรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็
ดูสีนะฮะเฉดสีปกติหมดนะ โอเคนะครับ ลองมา 20 กว่านาทีแล้วฮะ ปกติเปิดแค่ 5 นาทีก็เต้นแล้วนะ อาการนี้ซ่อมได้ ครับสวัสดีครับ ครับผมประทีปบางพลัดครับ